เมเชอร์เปียโส เกือบผมผู้อยู่หลังยัว หลังยัว หลังยัวเด็กขบังอยู่หลังยัวเด็กขบังเรื่องหมอครู หลังยัวกู้เจ้าดีนะที่ครูพระรู้หวยกองแล้วเกือบผมผู้หลังยัว เมื่อเราเนี่ยโยเกือบผมผู้เนาะเยี่ยไถ่ด้านหรือเปล่า นะคือผมกำลังบอกว่าคนกะเหรี่ยงนี้นะ ไหลไปหลังยัวไหลไปนะครับด้วยเครื่องบินด้วยเรือด้วยสายน้ำเจ็ดสาย ที่ครูหน่วยก่อน โดดพระดูหน่วยโดดคนกะเหรี่ยงกระจัดกระจายไปตามเส้นน้ำเจ็ดสาย เมืองใหญ่ๆเจ็ดเมือง เกือบพวกเกือบพึ่งโลชูบรรพบุรุษของเราบอกอย่างนั้นนะครับ ไส้หนอ สีย่า พรหม โหนวาคนไทยไม่รู้จักคนกะเหรี่ยง คนไทยรู้จักคนพม่า นะครับเพราะเวลาไปทำงานในประเทศไทย คนไทยไม่รู้จักกะเหรี่ยงไส้หนอหลังสีย่ากับผมผู้ว่าสีย่าดาเลอริมาชมาเลอเลยบอกข้างเปิงมีโอดาเดเศรษฐีเนาะกินเอเอ่อพือเวสืบช้าไปอย่างนั้นหรอกเขาไม่เข้าใจ นะครับเอ่อ โบลอ พระผู้สั่งผู้ พือเวไปอย่างเตลิงสีย่าไส้ ล็อกฉุล็อกเชยแต่ว่าคนกะเหรี่ยงนะครับคนมอญคนพม่าเข้าใจรู้จักคนไทยหมดแล้ว คนไทยรู้จักคนไทยรู้จักพม่าอย่างไร คนไทยรู้จักพม่าหยุดไส้น้อยสีย่าหยุดสีย่าไปอย่างผู้ฉิวชาไปอย่างเราดาเลิกกับพรหมาฉบับเลิกเงี้ยอยู่ข้างตกคนไทยเนี่ยนะรู้จักพม่าเพราะคนทำงานในบ้าน นะคนทำงานในบ้านแต่คนไทยไม่รู้ว่าความงดงามของจิตใจคนในพม่า นะคนในพม่าคือลูกของแผ่นดินนะ เอ่อที่ทางเออผู้อลิ ปะโอเอ่อพระผู้สองผู้ อารัคัน เอ่อตะเลิงเมที่ทางเออผู้ปิตุ ปิตุภูมิปิตุบุตรนะ ภูเลยโอเพลงเลย คำประโยชน์คือพี่น้องคนกะเหรี่ยงเนี่ยไม่ใช่คนอาศัยแต่เป็นลูกของแผ่นดินนี้ เป็นลูกของแผ่นดินนี้นะครับเออโอ้ได้ระเบิดได้ผมกำลังจะบอกว่า ผมเคยไปที่นครชัยศรีใครจิ้มหลักเขา ในชาวซ่า อย่าดูนาปลูกผู้เลอะบางฉลงสมุทรปราการนะครับ เอ่ คอยดูว่าพวกเราไปทำอะไร เยลีและนครปฐมอาบรัมนะครับผมไปดูงานของพี่น้องกะเหรี่ยง ผูกแขนเรียกขวัญชัยจุ้งหลักของปีใหม่ สิ่งที่ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คนกะเหรี่ยงจะเปิดตัวได้เชิญและเอิดดูเอิดโทพึงสารและเอิดเลเลดงแล้วเออมูเสียกับพงผู้เมเจอเลกับพงเอเชอขึ้นฉลาด ใครจุ้งหลักของในทางสั้นผมกำลังบอกว่าโลกแผ่นดินนี้ เชื้อชาติอื่นๆเนี่ยรู้จักกะเหรี่ยงเพราะกะเหรี่ยงมีวัฒนธรรมเชื้อขึ้นฉลาด ศาสนา เชื้อโตชยะนะแล้วก็หมาโพล่งทั้งเปิดเผยและเชื้อขึ้นฉลาดด้วยด้วยประเพณีวัฒนธรรม โอละเมยและเหยดาซาลามอบามีสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วใจไม่สนุก ซาลามอบาใจไม่สนุกใจใจไม่ไม่ดีซาลามอบาแปลตรงๆก็คือใจไม่สนุก เอ่อเกือบเราพูดหลีโอเลอร์ไส้คำภาษาเกไส้ เอ่อไข่ไส้หลักตาบาเกิดเสียหรอ ไข่ไส้หลักตาเนาะวิยาเสียบัวหล่อเออเวลาภาษาไข่ไส้ เออเวไข่ไส้ไปแล้วพี่น้องคนกะเหรี่ยงเนี่ยไปอยู่ในเมืองไทยพูดไทยไม่ชัดหรอกแต่ก็อยากจะพูดไทย วิธีพูดไทยของคนกะเหรี่ยงคืออะไร พยายามใส่เสื้อผ้าให้เหมือนกับคนไทย นะใส่เสื้อผ้าเหมือนกับคนไทยเหมือนกับบอกว่าฉันอยากจะพูดไทยด้วยเสื้อผ้าไผ่ไม่กล่องสู่เนาะไม่เชิญด่าเนโพลงเลอะชลุงเชิงไข่เนี่ยโปรพูดเนาะใช่โก นะคนกะเหรี่ยงใส่เสื้อแดงคือกะเหรี่ยง เอ่อกับโปรพูดหลีเริ่มประกอบเนาะสู่ใช่ เอ่อ คือ ใช่กับไทย เกิดอยู่ตาเนาะเกิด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 นั่งทางบูพาผู้คุยแล้วอยู่โค แล้วอยู่โอบางกอกอยู่นครปฐมอยู่ด้าอยู่อยู่ผู้ยเบิก เอ่อ สู่ไผ่ใบกองสู่ คือเอ้ยเนาะอยู่นั่งทางบูพาแล้ว เลยเปิดนะครับคืออยากจะบอกว่าวิธีการที่อยากจะพูดกับคนไทยเราพูดไม่ได้แต่เราอยากจะพูดคนไทยด้วยเราใส่ใส่เสื้อผ้า แต่ว่ามันไม่ใช่เสื้อผ้าคือน้องสุนทรละเมกับลงเออเชอขึ้นฉลามานะครับอยากจะฝากไว้ นะครับเอ่อมาครั้งนี้ ดีใจที่ได้กลับมา แผ่นดินของ เอ่อ ไร่ไฟกระบังครับ เยซูโอรกาเพื่อนผมมีคนหนึ่งนะอยู่ที่สังขลากองบุรีสังขลาที่ไทย เขาบอกว่า ผมเป็นคนกะเหรี่ยง เกิดในประเทศไทยผมจะต้องกลับไปที่แผ่นดินประเทศของผม นะเออเวลาโอเพลและไส้คำเออเออเวลาไต่บัตรประชาชนและเจดีย์สามองค์พญาทองสูนะพญาทองสูเออเวเออกระพงไต่บัตรประชาชนพม่าเวเกชลามาดู ชลามาดูในการลีลีลีเกเอ่อเกือบโผล่พูและคาริสเตเออไม่ได้จะได้เกิด